อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาเปลี่ยนตัวนี้ นี่นะครับ อะไรเอ่ยนะครับ อุดน้ำมันเครื่องนะครับ อุดน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวเปลี่ยนไอตัวน้ำมันเครื่องนะครับ อุดน้ำมันเครื่อง ตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี สวยๆนะครับรอยดอกไม้เดี๋ยวให้ดูกล้องหลัง นี่ ตัวนี้เปลี่ยนง่ายนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนจากตัวนี้ของ เอ็ม เอ็กซ์ หรือ Honda ทุกรุ่นนะครับ ผมแกะให้ดูก่อน แกะให้ดูนะครับ วับ นี่ ตัวนี้มีโอริงให้นะครับ มีโอริงให้เลย ตัวนี้โอริงให้เลยนะครับ วิธีการก็แค่จริงๆโอ้มันเนี่ยไม่ออกอ่ะครีม มันไม่ออกนะครับ มันไม่ออกนะครับ เดี๋ยวขอ ตั้งกล้องว่า ทำไม ออกไหมเนี่ย ทำไมเลย ฮะคุณกิฟ
ถามงาน
ฮะ
เดี๋ยวจะถามงาน
ทำงาน
ทำอะไรอยู่อะ
ถ่ายวิดีโอดิวะ